สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้กรง DK0BANG0BON กำลังอยู่ในช่วง เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วงวุ่นวาย คือ นกไปซ้อมมาแล้วไปติดโรคเข้ามา ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเยียวยารักษา ตอนนี้ก็ <coughs> ฉีดไปแล้วหลายตัว ก็ดีขึ้นอาการ ใช้ สี่ อี กับ ยา ลินโคสเต็ปนะครับ ก็ฉีดเองวันก่อนให้ อาจารย์เล็กมาช่วยฉีดตอนนี้ไม่มี คนเดียวก็ต้อง บรรเลงเอง ครับ ก็ไม่ยาก นี่เนื้อแห้ง ห่วง วี ไอ พี เบิร์นโอ่ง ยู เอส เอ เขาซื้อนี่มาให้ ครับไอ้ที่ล็อกนกสำหรับ ฉีดยา เห็นไหมครับ ง่าย แค่นี้ดิ้นไม่หลุดแล้ว เสร็จดิ้นไงก็ดิ้นไม่ออก ครับนี่เราก็ฉีดยาได้สบาย เข็มฉีดยา ฉีดเข้าใต้หนังคอ ต้องสมาธิดีๆฉีดยาเนี่ยไม่ได้ ถ้าพลาดแล้วจะไปโดนไอ้ไอ้กระดูกต้นคอมัน นกก็จะพิการ บางตัวถึงขนาด คอเอียงไปเลย กลายเป็นนก ติงต้องไปเลย ตอนนี้เราหาตำแหน่งที่จะฉีดได้แล้ว ครับ ต้องดูให้ดีนะ ฉีดนี่ ต้องให้ชัวร์ ไม่ชัวร์อย่าปักไปนะครับ ครับทีละตัว ครับนี่ก็ตัวที่สอง ล็อกขา ล็อกขาให้แน่น ดิ้นไม่ออก ดิ้นไม่หลุด ครับ แค่นี้ก็เสร็จ ครับตัวที่สองเสร็จไปแล้ว ครับนี้ตัวที่สาม ครับฉีดได้สองวิธี วิธีที่สองก็คือ ใช้ วางขาหนีบไว้หนีบนกไว้นะครับ แล้วก็ดึงหางคอ อันนี้ต้องเชี่ยวชาญหน่อย อันนี้นกเสียยังไม่เชี่ยวชาญ อยู่ระหว่างฝึกงาน เสียเล็กมาสอนเมื่อวานนี้ ครับ โอเคนะครับ